มูลนิธิหมอเสม พริ้งพวงแก้ว มูลนิธิหมอเสม พริ้งพวงแก้ว ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากการริเริ่มของศาสตราจารย์นายแพทย์เสม พริ้งพวงแก้ว ที่มองเห็นปัญหาของเด็กกำพร้าที่พ่อแม่เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์ ทำให้เด็กเหล่านี้ขาดเสาหลักให้ยึดเหนี่ยว และเมื่อต้องอาศัยอยู่กับญาติพี่น้องที่ยากจน เด็กหลายคนจึงไม่มีโอกาสได้รับการศึกษาที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาตนเองต่อไป โครงการพ่อแม่อุปถัมภ์จึงได้เกิดขึ้น เพื่อสนับสนุนให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาสทางการศึกษา โดยการหาผู้อุปการะที่ใจบุญ อุปการะทุนการศึกษาให้แก่เด็กผู้ด้อยโอกาสเหล่านี้ได้มีโอกาสเรียนหนังสือเช่นเดียวกับเด็กทั่วไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิมีเด็กที่ได้รับทุนการศึกษา แปดร้อยสิบสาม ราย ในเขตพื้นที่ หก จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน โดยแบ่งเป็น ระดับอนุบาล สาม คน ประถมศึกษา เก้าสิบสี่ คน มัธยมศึกษา สามร้อยแปดสิบหก คน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ เจ็ดสิบหก คน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สี่สิบ คน และมหาวิทยาลัย สองร้อยสิบสี่ คน ปัจจุบันมีผู้ใจบุญทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทั้งผู้อุปการะรายกลุ่มและรายบุคคล ที่สนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่เด็กเหล่านี้ ในแต่ละปี มูลนิธิจะได้รับเงินบริจาคเป็นทุนการศึกษา รวมทั้งงบกิจกรรมและงบบริหาร สำหรับเด็กในโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ปีละ สิบสอง ล้านบาท โดยที่เด็กในโครงการจะได้รับทุนตามระดับการศึกษาดังนี้ อนุบาลและประถมศึกษา ห้าพัน บาทต่อปี มัธยมศึกษา หกพัน บาทต่อปี วิทยาลัยเทคนิคหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี วิทยาลัยเทคนิค หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปี และมหาวิทยาลัย สองหมื่น บาทต่อปี นอกจากการส่งเสริมทางด้านการศึกษาแล้ว การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กเหล่านี้ ถือเป็นเรื่องสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน มูลนิธิจึงได้ดำเนินโครงการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้แก่เด็กเหล่านี้ ควบคู่กันไปด้วย อาทิ เช่น โครงการส่งเสริมการเกษตร เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้เด็กสามารถเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือตนเองไปพร้อมกับการเรียนรู้การทำเกษตรในครัวเรือน โดยมูลนิธิจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ทางด้านการเกษตรให้แก่เด็ก อีกทั้งสนับสนุนงบประมาณสำหรับการดำเนินกิจกรรมด้วยตนเอง เพื่อให้เด็กได้รับความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สำหรับโครงการ หนึ่งไร่หนึ่งแสน เป็นโครงการที่แก้จน แก้จริง ที่ริเริ่มโดยหอการค้าไทย เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถมีแนวทางในการสร้างรายได้จากการทำเกษตรภายในพื้นที่หนึ่งไร่ โดยมูลนิธิได้ส่งเด็กนักเรียนทุนในโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ที่มีความสนใจในอาชีพเกษตรกรสองรายเข้าร่วมกิจกรรม ที่แปลงนาสาธิตสวนสรรพสิ่ง บ้านนาเจริญ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นระยะเวลา ห้า เดือน เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้การเกษตรทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยเด็กจะได้รับพื้นที่ทำกินในโครงการคนละหนึ่งงาน ในการบริหารจัดการทำการเกษตร ทำนา ปศุสัตว์ ประมง และกสิกรรม ตามแนวทางทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีวิทยากรเป็นผู้ดูแลให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด ภายหลังจากการเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสน เด็กนักเรียนทุนของมูลนิธิทั้งสองราย จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับเกี่ยวกับการทำการเกษตร พัฒนาไปเผยแพร่ให้แก่เด็กนักเรียนทุนอื่นๆ ตลอดจนนำไปประกอบวิชาชีพ เพื่อให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โครงการส่งเสริมอาชีพให้แก่เด็กนักเรียนทุนในโครงการ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กๆรู้จักใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนให้เป็นประโยชน์ อีกทั้งยังสามารถหารายได้เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อีกด้วย มูลนิธิหมอเสม พริ้งพวงแก้ว เล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษให้แก่เด็กนักเรียนทุนในโครงการ จึงได้จัดหางบประมาณในการดำเนินงาน สนับสนุนส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษให้แก่เด็ก เพื่อสร้างโอกาสในการทำงานที่ดีต่อไปในอนาคต ที่ผ่านมามูลนิธิได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากทั้งสถาบันการศึกษาและอาสาสมัครชาวต่างชาติ ที่มาช่วยสอนภาษาอังกฤษให้แก่เด็กนักเรียนทุนในโครงการ นอกเหนือจากโครงการที่สนับสนุนการศึกษาให้แก่เด็กแล้ว มูลนิธิยังดำเนินโครงการทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วย ที่ผ่านมามูลนิธิได้ดำเนินโครงการ บ้าน วัด โรงเรียน จังหวัดเชียงใหม่และลำพูน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อม เพื่อปลูกฝังและเน้นย้ำให้เยาวชนในสังคม รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงโครงการวางแผนครอบครัวในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของมูลนิธิ ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย เพื่อลดจำนวนประชากรที่จะเกิดใหม่ของชุมชนบนพื้นที่สูง ตลอดจนลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติบนพื้นที่สูง และร่วมกันรักษาป่า รักษาน้ำ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิได้จัดพิธีเปิดสวนสาธารณะและห้องสมุดเสมสิขาลัยเชียงราย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญของไทยและของโลกให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนโดยทั่วไป สวนสาธารณะและห้องสมุดเสมสิขาลัยเชียงราย ก่อตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์ของศาสตราจารย์นายแพทย์เสม พริ้งพวงแก้ว เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ที่จะบริจาคที่ดินในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อันเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของท่าน โดยงบประมาณการก่อสร้างได้นำมาจากเงินมรดกที่ท่านมอบไว้ให้เป็นสาธารณกุศล เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมมากที่สุด ห้องสมุดเสมสิขาลัยเชียงราย ตั้งอยู่ที่ถนนสันสลี ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยก่อตั้งเป็นอาคารสองชั้น ชั้นล่างจัดทำเป็นห้องสมุดที่เก็บรวบรวมหนังสือ เกี่ยวกับประวัติบุคคลสำคัญต่างๆ ทั้งของไทยและของโลก ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้แก่เด็กและเยาวชน ได้สืบค้นประวัติของบุคคลในสาขาอาชีพต่างๆ เพื่อจะได้ศึกษาคุณความดีของบุคคลสำคัญเหล่านั้น แล้วนำไปใช้ประกอบการเลือกอาชีพที่เหมาะสมแก่ตนเองต่อไปในอนาคต ชั้นบนของอาคารเป็นห้องสมุดสารสนเทศ ส่วนบริเวณด้านหลังของอาคารได้จัดทำเป็นสวนเกษตรและสวนสมุนไพรในพื้นที่จำกัด เพื่อให้เด็ก เยาวชน ประชาชน ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับการทำการเกษตร นอกจากนี้ ในอนาคต มูลนิธิจะเรียนเชิญผู้ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ความสำเร็จให้แก่เด็ก และเยาวชนที่ลานกิจกรรม เพื่อช่วยจุดประกายความคิดให้เด็กๆเป็นคนดีของสังคม มีคุณธรรม ตลอดจนมีความสามารถที่จะสร้างอนาคตของตนเองต่อไป ปัจจุบันมีเด็กนักเรียนทุนในโครงการของมูลนิธิที่สำเร็จการศึกษาและมีงานทำ เป็นกำลังสำคัญของชาติแล้ว หกร้อยยี่สิบห้า ราย และยังมีเด็กด้อยโอกาสที่ต้องการความช่วยเหลือด้านการศึกษาอีกจำนวนมาก เงินบริจาคที่ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านได้กรุณามอบให้แก่มูลนิธิ จะช่วยให้เด็กที่ด้อยโอกาสเหล่านี้ได้มีโอกาสทางการศึกษา มีอนาคต และเป็นกำลังสำคัญของชาติในการกลับมาพัฒนาประเทศไทย ของเราให้เจริญก้าวหน้าสืบไป
ผู้ทุกทนทนร่วมทาง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรนภิช ชัยรังสี นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ดิฉันรับทุนการศึกษาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดิฉันมีความฝันอยากจะเป็นหมอตั้งแต่เด็กค่ะ ซึ่งตอนนี้ความฝันของดิฉันก็ใกล้จะเป็นความจริงแล้ว กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ดิฉันต้องใช้ทั้งความมุมานะ ความอดทนและความพยายาม การเรียนในคณะแพทย์ หก ปีที่ผ่านมา ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ถึงความทุกข์ความเจ็บป่วยของผู้ป่วยแต่ละคน ทำให้มีแรงผลักดันในการศึกษาหาความรู้ ในการอ่านหนังสือเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยแต่ละคนค่ะ เมื่อถึงวันหนึ่งที่ผู้ป่วยแต่ละคนหายจากโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ ดิฉันมีความรู้สึกมีความสุข แล้วก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองมาก บางครั้งความรู้สึกนั้นก็ยากที่จะบรรยายออกมาว่าดิฉันรู้สึกยังไง คงเหมือนดังเช่น คุณหมอเสม พริ้งพวงแก้ว ท่านเป็นคุณหมอที่คอยรักษาคนไข้ให้หายจากความเจ็บป่วย ช่วยสืบต่ออายุของคนไข้หลายๆคน นอกจากนั้นแล้วท่านยังมอบโอกาสให้กับเด็กด้อยโอกาสรวมถึงตัวดิฉันด้วย ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมากค่ะ ที่คุณหมอเสมได้ก่อตั้งมูลนิธิหมอเสม พริ้งพวงแก้วขึ้นมา แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อุปการะที่มอบทุนการศึกษาให้กับดิฉันและเด็กด้อยโอกาสหลายๆคน ทำให้ดิฉันได้มีการศึกษา ได้ทำตามความฝันของตัวเอง และกำลังจะเป็นแพทย์ในอนาคตต่อไป ดิฉันตั้งใจว่าจะเป็นแพทย์ที่ดีในอนาคต ทำเพื่อผู้อื่น ทำเพื่อสังคม ตอบแทนโอกาสดีๆที่สังคมมอบให้กับดิฉันตลอดมาค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีครับ ผมนายสิทธิพงษ์ นันตา ได้เรียนจบระดับปริญญาตรีสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ปัจจุบันผมกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทสาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กระผมได้รับทุนตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ผมมีความใฝ่ฝันอยากเป็นอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กผมมีความสนใจในด้านคอมพิวเตอร์และพยายามฝึกฝน ศึกษาเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาโดยตลอด ในการศึกษาในระดับปริญญาโทนี้ ตามหลักสูตร สอง ปีผมก็สำเร็จการศึกษาตามที่ผมตั้งใจไว้ กระผมขอกราบขอบพระคุณมูลนิธิหมอเสม พริ้งพวงแก้วและผู้อุปการะที่ได้เมตตาส่งเสริมสนับสนุนการศึกษามาโดยตลอด กระผมตั้งใจจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดและจะเป็นคนดีแก่สังคมประเทศชาติต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กระผมนายชูเกียรติบุญแก้วครับ เป็นนักเรียนทุนใน มูลนิธิหมอเสม พริ้งพวงแก้ว ได้รับทุนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันรวม สิบเอ็ด ปีครับ ผมเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนแม่สวยวิทยาคม สิ่งที่ผมตั้งใจตลอดระยะเวลาที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิ ผม ตั้งใจไว้ว่าผมจะเป็นคนดี และสามารถ มีวิชาที่จะ หาเลี้ยงชีพของตนเองและครอบครัวได้ อาชีพที่ผมใฝ่ฝันที่จะอยากเป็นในอนาคตก็คือ อาชีพผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้ตัดต่อภาพยนตร์ โดยผมได้ไล่ตามความฝันของผม โดยการส่งคลิปวิดีโอเข้าร่วมประกวดในโครงการต่างๆ อาทิเช่น การประกวดคลิปวิดีโอ ธารน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากกระทรวงวัฒนธรรมครับ สิ่งเหล่านี้คือประสบการณ์คือความฝันที่ผมได้รับโอกาสดีเช่นนี้ กระผมก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อุปการะทุนการศึกษา และผู้ที่บริจาคเงินให้กับมูลนิธิทุกท่านครับ ขอบคุณที่สร้างโอกาสให้กับชีวิตของผม ขอบคุณที่สร้างโอกาสให้กับเด็กในโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ทุกคน พวกเราขอสัญญาว่าจะเป็นคนดี จะตั้งใจเรียนเพื่อพัฒนาประเทศไทยต่อไป ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ
เกียรติประวัติแพทย์ไทย ฝากไว้ให้คนรุ่นหลัง ชีวิตและผลงาน ของศาสตราจารย์นายแพทย์เสม พริ้งพวงแก้ว